มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายตั้มชี้แจงชัดๆนะคะ เรื่อง CEO สาว พูดถึงผู้ใหญ่บ้านเหมียวค่ะ จากกรณี Facebook แฟนเพจสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เผยถึงเรื่องราวของ CEO สาวบริษัททีวีช่องเคเบิลแห่งหนึ่ง ที่มาปรึกษาและขอความรู้ทางกฎหมายกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม กรณีที่สามีซึ่งอยู่กินกันมา 10 ปี แล้วก็มีลูกด้วยกัน 1 คน แอบไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ใหญ่บ้านสาวคนดังค่ะ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะ 16:30 น.วันที่ 14 มกราคม 65 ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเปิดใจ กับข่าวสดออนไลน์หลังจากที่คุณมน CEO สาวบริษัททีวีช่องเคเบิลแห่งหนึ่งมาปรึกษา ทนายตั้มกล่าวว่าคุณมนมาปรึกษาว่าตนเองไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่าอยู่กับสามีเป็นระยะเวลากว่า 10 ปี แล้วก็มีลูกด้วยกัน 1 คน แต่ปรากฏว่าสามีไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ใหญ่บ้านสาวสวยที่จังหวัดบึงกาฬและคุณมนถามว่าตัวเธอมีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีฟ้องร้องเรื่องชู้สาวได้หรือไม่ ตนอธิบายให้ฟังว่าในส่วนของคดีการที่เป็นภรรยาแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรส ถ้าหากว่าวันหนึ่งมีผู้หญิงคนอื่นมาจดทะเบียนสมรสกับสามีของเรา จะกลายเป็นว่าผู้หญิงคนใหม่เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายทันที อย่างกรณีของคุณมนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสทางกฎหมาย ก็ไม่ได้รับรองว่าเป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จะไม่สามารถไปฟ้องร้องผู้หญิงเรื่องชู้สาวได้ ส่วนเรื่องบุตรที่มีอยู่ด้วยกันนั้นบิดามารดามีภาระที่จะต้องอุปการะดูแลเลี้ยงดูบุตร ถ้าหากบุตรอยู่ฝ่ายไหนก็ต้องช่วยกันเลี้ยงดู ส่วนเรื่องทรัพย์สินต่างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบ่งตามทะเบียนสมรสแต่ว่าสามารถแบ่งตามกรรมสิทธิ์รวมได้ ส่วนเรื่องที่บอกว่าคุณมนเป็นฝ่ายบอกเลิกเอง ทราบมาว่าระหว่างที่อยู่กินด้วยกัน 10 ปีก็มีปัญหาเรื่องของการหึงหวง มาโดยเรื่อยๆ สำหรับผู้หญิงคนนี้เริ่มมีปัญหากันตั้งแต่เดือนตุลาคม เพราะผู้หญิงเข้ามาในบ้านของคุณมน ถึงแม้ว่าภายในรั้วบ้านจะมีบ้านอยู่หลายหลัง แต่ก็คือบ้านที่ลูกอยู่ คุณมนรู้สึกไม่สบายใจจึงทะเลาะกัน และเลิกลากันไป ที่ผ่านมาชีวิตคู่ของเขาทะเลาะกัน คุณมนก็จะน้อยใจและบอกว่าเลิกแต่ท้ายที่สุดยังมีอะไรกันอยู่ ใช้ชีวิตกันตามปกติ ล่าสุดเห็นข่าวอดีตสามีประกาศขายบ้าน 100 ล้าน ตนได้ถามกลับไปว่าบ้านที่ประกาศขายเป็นบ้านของใคร ทางคุณมนบอกว่าบ้านเป็นชื่อของลูก จึงได้ให้ข้อมูลกลับไปว่าถ้าหากเป็นบ้านของลูก อดีตสามีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโพสต์ขาย จะต้องขออำนาจศาลก่อน คุณมนโพสต์รูปที่พวกเขาสองคนไปจดทะเบียนสมรสกันพร้อมใช้ข้อความในลักษณะที่ว่าไม่ทราบมาก่อนว่าฝ่ายชายไปจดทะเบียนสมรส ตนเองดูข้อความแล้วไม่น่าจะเข้าข่ายความผิดหมิ่นประมาท ตอนนี้สภาพจิตใจคุณมนยังไม่ดีขึ้น ในตอนแรกที่เราเจอกันคุณมนร้องไห้ตลอด อยากจะฝากเตือนทุกคนว่าคู่สามีภรรยาถ้าอยากจะให้มีกฎหมายรับรอง ก็ควรที่จะไปจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทนายตั้มนะคะ ชี้แจงชัดๆ ปม CEO สาว ทวงสามีจากผู้ใหญ่บ้านเหมียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tini.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ